เวลาพวกเราปฏิบัติเนี่ยให้ทำเหมือนว่าอยู่ผู้เดียวอยู่คนเดียว กายวิเวกจิตวิเวกนะ แต่ถ้าใครทำจิตวิเวกได้พระเจ้าบอกว่า แม้จะอยู่เกลื่อนกล่นไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็ตามด้วยพระราชามหามาตย์ก็ตามนะ ผู้นั้นก็ยังเรียกว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้ เพราะเหตุใดนะ เพราะว่าตัณหาที่เป็นเพื่อนสองของภิกษุนั้นเนี่ย ละได้แล้วนะ นั้นถ้าเรายังละความอยากในการแสวงหาภพภวะตัณหา ตัณหาความอยากในการสร้างภพอยู่ นะ ผู้นั้นจะเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง นะ แม้จะอยู่ในที่วิเวกหลีกเล้นนะ ในป่าช้าป่าชัดแล้วก็ตาม ก็ยังเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองอยู่ดี เพื่อนสองก็คือใจเรามันพูดมันคุยอยู่ในใจตลอดเวลานะ นั่นแหละลักษณะของ การอยู่อย่างมีเพื่อนสองนะ